สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคุณ หลังจากที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางใด เราให้พี่ไพ่เป็นคนบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักของคุณหลังจากนี้กันนะคะ ถ้าหากใครอยากรู้ว่าสถานการณ์ความรักของคุณหลังจากนี้จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นไปในทิศทางใด เรามาดูคำตอบหรือคำแนะนำจากพี่ไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้าง จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้ และสำหรับใครที่อยากให้จ๋าดูดวงภาพรวมเฉพาะบุคคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเจาะลึกในเรื่องของการงานการเงินและความรัก รวมถึงวิธีการทำบุญเพื่อเสริมดวงของแต่ละบุคคลตามวันเดือนปีเกิด สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในช่องของชุมชนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์หลังจากนี้บ้าง หนึ่งดาบ สิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ความชัดเจนในความสัมพันธ์ สถานการณ์ความรักของคุณ ถ้าหากในตอนนี้เวลานี้มันดูมีความคลุมเครือ มันดูมีความไม่ชัดเจน มันมองไม่เห็นอนาคตที่เป็นรูปธรรม และคุณไม่สามารถมองเห็นภาพของตัวเองในอนาคตเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนี้ได้ คุณกำลังจะได้รับความชัดเจนในความสัมพันธ์ในเร็วๆนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเคลียร์ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปิดทาง ให้คุณมองเห็นภาพของคุณเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณคิดถึงอยู่อย่างชัดเจนมากขึ้นค่ะ หนึ่งเหรียญมาทั้งหนึ่งดาบหนึ่งเหรียญ คุณนอกจากคุณจะเห็นความชัดเจน คุณยังจะได้เริ่มต้นใหม่อย่างมีความมั่นคง และมีอนาคตร่วมกัน จะมองเห็นสัญญาณนะคะ นอกจากคุณจะได้รับความชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือความชัดเจน เกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มันดูคลุมเครืออยู่ในตอนนี้แล้ว คุณยังมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์นี้อย่างชัดเจนและมั่นคง และเป็นความสัมพันธ์ที่ปูพื้นฐานไปสู่อนาคต ไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่คบกันไปวันๆ คุณกำลังจะได้เคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจเคลียร์ความไม่ชัดเจน แล้วเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปสู่จุดของการ ลงหลักปักฐานและวางรากฐานในอนาคต และการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นที่มีความมั่นคงมาก มันจะไม่มีการเลิกลา จะไม่มีการวนไปเวียนเก่า จะไม่มีปัญหาใดๆเข้ามาอีกนะคะ มันจะเป็นการเริ่มต้นอย่างช้าๆแต่มั่นคงและมีเป้าหมายเดียวกันระหว่างคุณกับคู่ของคุณนะคะ ห้าดาบ ก่อนหน้านี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะอาจจะอยู่ในจุดที่มีปัญหา ทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน หรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความต้องการอยากเอาชนะ เอาชนะกันในความสัมพันธ์มากเกินไป และจ๋ามองว่าคุณเป็นฝ่ายที่ยอมแพ้ คุณเหนื่อยที่จะต่อสู้ คุณเหนื่อยที่จะต้องเอาชนะคนที่ไม่รู้จักพอ คุณเหนื่อยที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็น คุณเลยเลือกที่จะถอยออกมาแล้วมาเยียวยาตัวเอง และในวันนั้นคนที่ทำให้คุณเสียใจ คนที่มีปัญหามีประเด็นกับคุณ เขาก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรนะคะ และไม่ได้รู้สึกอะไรกับการที่เห็นคุณต้องบาดเจ็บบอบช้ำทั้งกายและจิตใจ ในตอนนั้นเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชนะ และเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เขามีความรู้สึกหรือได้เสพความเป็นผู้ชนะให้มากที่สุด มันเลยยิ่งทำให้คุณรู้สึกเสียใจและรู้สึกแย่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆ แปดเหรียญ แต่ในตอนนี้นะคะ คนที่เคยคิดว่าตัวเองชนะคุณ คนที่พยายามทำทุกอย่างเพื่ออยู่เหนือความสัมพันธ์ กลับกลายเป็นคนที่อยากกลับมาแก้ไข กลับกลายเป็นคนที่อยากกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์และทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ดังนั้นหนึ่งดาบหนึ่งเหรียญ นี่คือการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ชัดเจนและเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคง ด้วยน้ำมือของคนที่เคยเอาชนะคุณ คนที่เคยคิดถึงแต่ความสนุก คนที่คิดแต่จะอยู่เหนือกว่าคุณ ในตอนนี้พลังงานของเขามันมันตีกลับมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนเป็นคนที่อยากทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในความสัมพันธ์ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ อยากจะกลับมาทำให้คุณมีความเชื่อมั่นและมีความมั่นใจในตัวเขาอีกครั้ง อะไรที่คุณเคยสับสน อะไรที่คุณเคยลังเล อะไรที่คุณเคยไม่มั่นใจในตัวเขา เขาพร้อมที่จะกลับมาปรับปรุงแก้ไขและทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นด้วยมือของเขาเอง เจ็ดถ้วย ในตอนนั้นที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจจ๋ามองว่าเป็นเพราะว่าเขามีตัวเลือกทางเลือก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณไม่โอเค เป็นสิ่งที่คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่สามารถรับได้เหมือนกัน และคุณก็พยายามแล้วนะคะ พยายามที่จะให้เขาหยุด พยายามที่จะทำให้เขามองเห็นความรักที่คุณมีให้กับเขา แต่สุดท้ายคุณเลย คุณเหนื่อย คุณยอมแพ้ คุณท้อ คุณเลยเลือกที่จะถอยออกมา แล้วปล่อยให้เขาเป็นผู้ชนะอยู่บนเศษซากความเจ็บปวดเสียใจของคุณ ในตอนนั้นเขาไม่คิดอะไรเพราะเขามีตัวเลือกอื่นในชีวิตจริงๆ แล้วเขาก็ไม่คิดที่จะมองใครด้วยนะคะ ถึงแม้เขาจะมีตัวเลือกหลายคนในเวลานั้น แต่ไม่มีใครโดดเด่นหรือไม่มีใครทำให้เขาเปิดใจได้เลย ดังนั้นในวันนั้นถ้าหากคุณคิดว่าเขาไม่เลือกคุณเพราะเขามีคนอื่นในใจ ก็ขอให้คุณเข้าใจด้วยนะคะว่าในวันนั้นเขาก็ไม่ได้มีใครในใจเหมือนกัน เขามองแค่ตัวเอง มองแค่ความรู้สึกตัวเอง มองเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นเพียงแค่เกมเกมหนึ่งเท่านั้น ที่เขาต้องเอาชนะ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้แค่นี้จริงๆนะคะสำหรับตัวเขา เดท แต่พอความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจบลงจริงๆ พอคุณเดินถอยออกมาจริงๆ มันกลับกลายเป็นตัวเขาที่เริ่มรู้สึกกลัว กลัวการสูญเสีย กลัวว่าจะมีคุณ กลัวว่าจะมีคนอื่นมาได้คุณไป กลัวว่าคุณจะไปเปิดใจเปิดโอกาสตัวเองให้กับคนอื่น มันกลับกลายเป็นตัวเขาที่เสียใจและไม่สามารถยอมรับได้กับความสูญเสีย คนคนนี้เขาไม่พร้อมที่จะสูญเสียคุณ เพียงแค่คิดหรือเพียงแค่มโนไปว่าคุณกำลังมีคนใหม่เข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณ มีคนใหม่เข้ามาดามใจคุณ แค่นี้เขาก็หลบไปร้องไห้แทบไม่ทันแล้วนะคะ และเขา เลยรู้สึกว่าเขาไม่สามารถทำให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ มันเลยเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เขาอยากกลับมาทำทุกอย่างในความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น อยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ให้ชัดเจน และอยากกลับมาทำทุกอย่างให้ดีที่สุดด้วยมือของเขาเอง เพราะเขาไม่สามารถรับได้จริงๆ ถ้าหากเขาต้องสูญเสียคุณให้กับคนอื่น ไนท์ถือ ไนท์ถือไม้เท้า คนคนนี้กำลังจะติดต่อคุณมานะคะ เขาอาจจะติดต่อคุณมาในช่องทางออนไลน์ สื่อออนไลน์ แอปพลิเคชันต่างๆ อาจจะไม่ใช่การเดินทางมาหาคุณโดยตรง แต่เป็นการส่งข้อความมาหรือโทรมาในช่องทางที่คุณกับเขาเคยพูดคุยกัน เขาจะเข้ามาพูดคุยกับคุณเพื่อแสดงเจตนาที่จะเคลียร์ปัญหา เคลียร์สิ่งที่ค้างคาใจกับคุณ และเริ่มต้นใหม่กับคุณอย่างชัดเจนอีกครั้ง ดังนั้นเคสนี้สถานการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นในกรณีที่คุณกับเขาคนนั้นเลิกลากันไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งเดือนขึ้นไป หรือมีปัญหากันเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ คลิปนี้จะตรงกับคุณมาก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าหากคุณมีปัญหากันครบหนึ่งเดือน และมีปัญหากันไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา คลิปนี้จะตรงกับคุณมากๆนะคะ สามเหรียญ ในช่วงก่อนหน้าที่เขาจะติดต่อคุณมานะคะ เขาได้ไปขอคำปรึกษาจากคนที่เขาไว้ใจ ไปขอคำปรึกษาจากคนที่เขาสนิทด้วยและมองว่าคนคนนั้นเป็นคนที่คิดทุกอย่างด้วยเหตุและผล เพื่อขอคำแนะนำในการกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เพื่อขอคำแนะนำเพื่อจะกลับมาขอโอกาสจากคุณและขอแก้ไขขอเคลียร์ใจกับคุณ คนคนนี้มีการไปปรึกษาหารือกับคนอื่นและขอคำแนะนำจากคนอื่นนะคะ เพื่อที่จะติดต่อคุณมาในครั้งนี้ สเตน และเขาก็รู้ข้อบกพร่องของตัวเองแล้วนะคะ ว่าในตอนนั้นเขาเป็นคนที่อยากอยากเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่าง และมองความรักความสัมพันธ์หรือมองทุกอย่างเป็นเพียงแค่เกมที่ตัวเองต้องชนะ แต่ในวันนี้เขาเอาชนะใจตัวเองได้แล้ว เขาจะไม่เป็นคนแบบนั้นอีกแล้ว เขาจะปล่อยวางอีโก้ ปล่อยวางความอยากเอาชนะในความสัมพันธ์ และในครั้งนี้เขาจะยอมคุณ คนคนนี้จะวางอีโก้จะไม่มีความอยากเอาชนะคุณอีก เขาจะยอมคุณทุกอย่างเท่าที่เขาจะทำได้นะคะ แต่สิ่งเดียวที่เขาจะไม่ยอมคุณนั่นก็คือ ในวันที่คุณขอให้เขาออกไปจากชีวิตของคุณ นี่คือสิ่งที่เขาจะไม่มีวันทำให้เด็ดขาด แต่เรื่องอื่นเขาพร้อมที่จะตัดที่จะหยุดและพร้อมที่จะไม่ทำ ถ้าเพียงแค่คุณบอกและร้องขอ เก้าไม้เท้า ที่ผ่านมาฉามองว่าคนคนนี้ตลกมากนะคะ หลังจากที่เขาชนะในเกมนี้ หลังจากที่เขาชนะในความสัมพันธ์แล้วทำให้คุณยอมแพ้ ทำให้คุณเดินออกมาด้วยร่างกายและจิตใจที่บอบช้ำ แทนที่มันจะเป็นตัวคุณนะคะที่ปิดกั้นเขา แต่มันกลับกลายเป็นตัวเขาที่ปิดกั้นคุณทุกช่องทาง เขาปิดกั้นคุณในเกือบทุกช่องทางประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนแทบจะไม่เหลือช่องทางไหนที่ทำให้คุณกับเขาได้คุยกันเลย หรือไม่สามารถเห็นชีวิตของเขาได้เลย แต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันก็ไม่ร้อย เพราะมันยังเหลือช่องทางบางช่องทางแต่ซึ่งมันเป็นช่องแคบมากๆ ที่คุณยังจะสามารถติดต่อเขาได้ถ้าหากคุณจะทำนะคะ มันเลยดูตลกแทนที่คุณ คุณที่เป็นคนแพ้ เป็นคนถอยออกมา เป็นคนเจ็บช้ำน้ำใจ เป็นคนที่บอบช้ำมากที่สุด แทนที่จะเป็นคุณที่ปิดกั้นเขาทั้งใจทั้งการติดต่อสื่อสาร เพราะอยากเยียวยาตัวเอง กลับกลายเป็นคนที่ชนะ คนที่ชนะบล็อกคุณ คนที่ชนะปิดกั้นคุณ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ในวันที่เขาชนะคุณแล้วเขารู้ตัว เขาไม่ได้มีความสุขกับการเอาชนะเลยนะคะ เพราะเขายอมรับไม่ได้หรอกค่ะกับการที่ต้องสูญเสียคุณไป ดังนั้นในตอนนี้เขากำลังจะปลดบล็อกคุณแล้วติดต่อคุณมา The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับคนคนนี้สาเหตุหลักๆที่เขายอมทำทุกอย่างเพื่อรักษาคุณไว้ เหตุผลที่เขากลัวเสียคุณออกจากชีวิตกลัวเสียคุณให้คนอื่น และพร้อมที่จะลดละเลิกสิ่งต่างๆที่มันเป็นพิษที่มันไม่ดีกับความสัมพันธ์นี้ออกไป นั่นเพราะว่าเขามองว่าคุณคือคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขมากที่สุด คุณคือความสบายใจ คุณคือความอบอุ่น คุณคืออนาคต คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาในแบบที่เขาไม่เคยพูดแต่เขารู้สึกได้ ดังนั้น ในเมื่อคุณเป็น The Sun คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะขับเคลื่อนชีวิตของเขาทั้งปัจจุบันและอนาคต เขาถึงต้องกลับมาทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด กลับมาเคลียร์ใจกับคุณ กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ และจะไม่ยอมเสียคุณให้คนอื่นอย่างแน่นอน เพราะคุณเป็น The Sun สำหรับเขา สิบไม้เท้า คนคนนี้กำลังจะแบกหน้ากลับมาหาคุณแล้วนะคะ คนที่บล็อกคุณไป คนที่เอาชนะคุณได้แต่บล็อกคุณและปิดกั้นคุณ คนคนนี้กำลังจะวางอีโก้แล้ว ใช้คำว่าหน้ามึนหน้าทนกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้ ซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยทำให้กับใครนะคะ คนแบบเขายากค่ะที่จะแบบทำแบบนี้แล้วถอยกลับมา ยอมปลดบล็อกคุณแล้วทักคุณมายากมากสำหรับเขา แต่เพราะเป็นคุณ เขาถึงยอมก้มหน้าก้มตาที่จะทำทุกอย่าง ขอเพียงแค่คุณไม่ไปเป็นของใคร ขอเพียงแค่ให้คุณกับเขาได้กลับมาเริ่มต้นใหม่อย่างชัดเจนและมั่นคงอีกครั้ง คนคนนี้พร้อมที่จะทำทุกอย่างไม่ว่าจะเหนื่อยจะหนักแค่ไหน ขอเพียงให้ได้คุณกลับมา และที่สำคัญคุณเตรียมรับการก้มหน้าก้มตากลับมาด้วยความสำนึกผิดและความเสียใจของเขาได้เลยนะคะ คนคนนี้กำลังจะกลับมาในชีวิตของคุณเร็วๆนี้ และเหมือนที่บอกพลังงานมันจะแรงมากสำหรับคนที่มีปัญหากันไปแล้วหนึ่งเดือนขึ้นไปหรือเพิ่งมีปัญหากันเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ดังนั้นคลิปนี้จ๋าจะไม่เปิดธาตุและราศีนะคะ เพราะพลังงานมันค่อนข้างตรงกับคนที่ มีประเด็นตามที่จ๋าบอกไปนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือเขาเป็นคนที่บล็อกคุณ ถ้าหากคุณตรงทั้งสามข้อนี้ มีโอกาสสูงมากที่คลิปนี้จะเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากมันไม่ได้ตรงทั้งสามประเด็นที่จะพูดไปในเรื่องของระยะเวลาเดือนที่เกิดเหตุ หรือหรือการกระทำของเขาที่เขาบล็อกคุณ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันตรงกับชีวิตของคุณ คลิปนี้ก็มีโอกาสเป็นของคุณได้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ